7 นาที 8สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ ก็ สาวนุ่นจะพาไปไหนเนี่ยขึ้นรถ
ได้กินได้
เฮ้ย ขึ้นรถกับนุ่นครั้งแรกนะครับ รถดำนะครับ ไปครับ เที่ยวเฮ้ยยะ หลังจากที่ไม่ได้เอาออกมากี่วันละ
ควันเต็มเลยอะ เป็นเดือนหรอ
เป็นเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาออกมา เฮ้ย ตกใจนะ อึ๊บนะครับทุกคน ไปจ้า เราจะไปถ่ายที่ทุ่งนาสวยๆอะไรนะ
ควันเต็มอ่ะ ควันเต็มเลย
คนเต็ม ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปของน้องนุ่นก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะทุกคน นุ่นปิดถึงแล้ว
บ๊ายบายค่ะทุกคน
นี่นะครับสาวนุ่นเราจะพาเราไปไหนเนี่ย จะไปถ่ายรูปนะครับ วิหมวกครับหมวก
กี่นาฬิกากี่โมงแล้ว
ไปพักเถอะ ปึ้งปึ้ง ลมเย็นครับลมเย็น นี่จ้า ลุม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 ตึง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  ใครนั่งอยู่ข้างหลังมีไหม
มี
พี่เอียว ใช่ไหม ทำตกหลุมจากหลายๆที่ที่นู่น
ดูควันว่ะ
มันไอ้นี่เลย
แล้วลมมันออกเหรอ
แล้วไอ้นั่นล่ะไอ้เพลงอ่ะ
แค่ขี่มอไซค์
นี่นะครับ วิบรรยากาศดีมากเลยก็ทุ่งนานะครับต้นไม้หลากหลายนะครับถ่ายแล้วสวยนะ ตรงนี้บ่
จะถ่ายตรงนี้แหละ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้นะครับ
มันจะรถ
หน้าแถวนี้มีแต่ต้นไม้เลย ท่าทางเกี่ยวเขาแบบ เวลาเกี่ยวจะยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันต้องลบต้นไม้ <laughs> เสียงคนข้างหลังอ่ะ ถอยรถครับถอยรถ
ต้องไปไหนวะ
ตรง
ครั้งแรกไหมที่พี่นุ่นนั่งกับนุ่น
เออใช่ครั้งแรก
ใช่เหรอ
จริง คันเนี่ยไม่เคยนั่งเลย
พูดดูควันว่ะ
ธรรมดา ธรรมดาพะนะ เปิดแอร์ด้วยเปิดกระจกด้วยโอ้สุดยอดครับรถคันนี้ <laughs> บรรยากาศทุ่งนาสวยมาก
พากันมารามเหรอแต่ละคน
วางเนาะเงาเนาะ ทุกคนชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยอ่ะมันดูแล้วมันสบายใจอ่ะ ใครเนี่ย โอ้คิดว่านั้นกับไอติมพะนะเมื่อกี้นี่ ดำคนลงครับดำคนลงครับ <laughs> เป็นไรลูกพี่ พี่ซอยอลงอะไรไงเนี่ย ควันออกใครอ่ะอ๋อเพลง ควันเยอะมากเลย
ไม่ได้เราต้องเอาท่อพับออก
มันไม่สนนะพี่มันอั้น
มันอั้นในรถวิ่งไม่ออกเลยเนี่ยแบบเนี้ยเครื่องร้อนไวด้วย
รถมา เพลงถอย
เนี่ยรถถอยตรงนี้เนาะ รถไฟ
เนี่ยได้รถเกี่ยวไว้เนี่ย ได้รถเกี่ยวตรงนี้
เนี่ยครับสาวนนท์อยู่บนรถนะครับ
มอไซค์มาจอดข้างหน้าป่ะ เดี๋ยวก็รถหกล้อถอยเหยียบใหญ่ ไป
เหยียบมาเมื่อกี้ เหมือนวิ่งไม่ออกเลยเช่งเอี่ยวแบบ ควันดำมาก
สาวนนท์พามาถ่ายรูปนะครับทุกคน
กวนมาก
ที่กับบานเลย
บ้า
ตรงนู้นป่ะ
ชิวจัด
ใช่ตรงนี้แหละรอบนั้นอ่ะ
โอ้ยก็ตรงเกิน
ขับอะ
ตรงเกิน
เด็ดเด็ด เอาไปขนมัน ไม่ต้องดังรถไถ
แต่กางเกงพี่เปื้อนมากเลย
บรรยากาศในการถ่ายรูป
มุมเดิมทุกรอบที่มา
หมู่บ้านตัวเองแท้ไม่ยอมไม่รู้จักหาที่ถ่าย
มันไม่มีที่ถ่าย
ที่เดินหายัง ไปเที่ยวหมู่บ้านผมยัง
ไม่กูโควิด
น้ำตก น้ำตกในมุดยิงกันเมื่อวาน ไม่รุ่นยิง
หัวรถไม่ได้ล้างอ่ะบโรชิบหาย
ไม่ใช่
อืม
เลย
รถมาอ๋อรถกูดีกว่า
ได้ผมเบอร์ ใช่ไหมเออ
จีบูมาอย่างรวดเร็วเข้ามาเร็วจน ปิ๊ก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  ไม่ลบนะไม่ลบเอา
โอ้
ไปกลับรถนะคะพี่โบไปกลับรถเนาะ
เดี๋ยว เอาที่
น่าจะตีกันนะข้างหน้าถ้าเป็นตีกระจังหมดอ่ะมันจะนั่งได้ เป็นจะสวยมากเลยนะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเห็นพ่อว่าจะขายรถก็เลย ตอนแรกว่าจะทำนั่นทำนี่ยกเลิกหมดแล้ว
แต่เช้านี้ก็ขายพร้อมเลยใช่ไหม
ขจรศักดิ์ ขายผม สองงวด
15
60 สองงวด
ต่อรองว่ะ ไร้สาระ
สองงวด เอาสาระสองงวดเอาขอสองงวด ไป1 ปีเอา
อี
งงว่านี่อะไรตะวันออกตะวันตกอะครับคุณนี่
แสนไม่เยอะเกินไปเหรอพี่
แต่งงหมดแล้วนี่
สวยว่ะได้โทนเดิมอ่ะเอาไปลงพรีเซตเดิมเลยไม่ต้องแต่งเลย
อันนี้ตะวันตกนี่นนี่
เออ
ขอฝากไอ้คันม่วงตอนที่พี่เอาส่งลูกค้าอะไรน่ะคันนั้นน่ะ แม้ว่าใส่ชุดชาวนา
ไม่ได้ใส่ขี้เกียจรีด
ไม่ได้ใส่หรือใส่ไม่ได้เยอะ
ใส่ได้แต่ขี้เกียจรีด
<laughs> ทำบาปนุ่นเด้อใส่ไม่ได้ไม่ได้ นี่นะคะ ทุกคนเราก็ นั่งรอแบบแดดนะครับแดด แต่เวลาถ่ายรูปออกไปเลี้ยววิดีโอไปเลี้ยวมันสวยนะคะ ก็ กล้อง iPhone เป็นแบบนี้
ให้มันจอดตรงกลางทางนี้ก่อน
จะดูนะ โอ้ ยังโลดเลย
แดดอย่างร้อนอ่ะ
ยังโลดนะทุกคน
สติเอาพี่
ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย